เป็นฟาร์มงูบอลไพทอนครับหรือว่างูหลามบอล
เห็นบอกว่าราคาของเขาก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน
ก็ขึ้นอยู่กับสีสันและลวดลายครับ พ่อแม่เขาไม่ใช่ลายทางทั้งคู่ครับแต่ว่าพอมันมารวมตัวกันแล้วมันทำให้เกิดลายทางได้
อ้าว จ้ะ
จนรู้ว่าต้องใช้ยีนไหนเข้ากับยีนไหนถึงจะได้ลูกงูแบบไหน
อืม คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะอยู่กับพี่ฉวนค่ะพี่ฉวนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นฟาร์มงูเฉพาะเลยค่ะแบบเป็นสัตว์แปลกโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นฟาร์มงูบอลไพทอนครับหรือว่างูหลามบอล
เป็นเป็นแบบลักษณะหน้าตาเขาแตกต่างจากงูหลามทั่วไปยังไงคะ
เป็นงูหลามที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกครับ
ค่ะ
แล้วเวลาเขาตกใจหรือเขากลัวเนี่ยเขาก็จะขดตัวเป็นลูกกลมๆเป็นเหมือนลูกบอลนะครับเลยเรียกเรียกว่าเป็นงูหลามบอล
อ๋อ ทีนี้อยากเห็นเหลือเกินค่ะพี่ชวนค่ะว่าแบบเล็กนี่คือเล็กแบบฝ่ามือไหมน่ารักน่ารักอย่างนี้ไหม
อ่างั้นเดี๋ยวจะให้ดูลูกงูที่แบบอายุประมาณสักหนึ่งปีก่อนแล้วกัน
อ่าหนึ่งปีคงเล็กๆนะคะคงไม่ใหญ่มาก
ครับผม ยังยังไม่โตเท่าไหร่ครับก็ขนาดอายุประมาณหนึ่งปีครับก็จะตัวประมาณขนาดนี้ครับ
อืม อืมขนาดเนี้ยค่ะกำลังเลี้ยงง่าย
ใช่ครับ เลี้ยงง่ายครับกินหนูแช่แข็งครับ
อันนี้เขาเป็นสีขาวเห็นบอกว่ามีหลายหลายสีด้วยใช่ไหมคะพี่ชวน
ใช่ครับ มีหลายสีครับเราก็สามารถดีไซน์สีสันในรุ่นลูกหลานเขาได้
เออ
เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะอย่างตัวนี้ที่พี่ชวนให้ดูนี่คือถือว่าหายากไหมสีของเขาเนี่ย
ก็ระดับกลางๆครับ
ค่ะเห็นบอกว่าราคาของเขาก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน
ก็ขึ้นอยู่กับสีสันและลวดลายครับ
จ้ะอย่างอย่างน้องขาวตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พี่ชวน
อันนี้อยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทครับ
ถ้าอายุมากขึ้นจะราคาแพงขึ้นไหมหรือว่า
อายุมากขึ้นก็ราคาสูงขึ้นครับเพราะว่าเขาใกล้เข้าใกล้วัยเจริญพันธุ์ครับเขาสามารถผสมพันธุ์ได้ออกไข่ได้ให้ลูกได้ก็ราคาก็จะสูงขึ้นไปตามขนาดตัว
จ้ะ อ๋อ ค่ะ สีสันที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่ชวนพาไปดูดีกว่าอ่ะตัวนี้เออเก็บไว้ตรงไหนดีจ๊ะ
ครับ
จะจะคล้องคอไว้ก่อนไหมพี่ชวนหรือว่าไงเนี่ย ไม่กัดจ้ะได้จ้ะได้จ้ะโอ้ยอุ่นใจเลยจ้ะพองูคล้องคอ สีไหนที่เป็นแรหน่อยอ่ะเป็นแรแบบว่าหายากนิดนึงจ้ะ
อ๋อก็อีกแบบหนึ่งเป็นลายทางครับ
จ้าลายทางโอ้ยอันนี้สวยตัวเขาก็ลักษณะคล้ายๆกัน
ใช่ครับ
โอ้แต่ลักษณะคือเขาจะไม่เหมือนสู้คนเลยนะคะคือเขาถ้าแบบเขารู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยปุ๊บเขาขดแบบนี้เลยอย่างตัวนี้เท่าไหร่คะพี่ชวนคะ
เนี่ยครับเขาจะขดตัวใช่ครับ ตัวนี้อยู่ที่สองหมื่นบาทครับ
สองหมื่นบาทสีเขาแบบว่าความแปลกพิเศษของสีนี้คือมันยังไงคะพี่ชวน
มีลวดลายเป็นลายทาง
แล้วอย่างพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พี่ชวนเราไปหายังไงว่าเอ้ยเราอยากได้งูแบบอะอย่างตัวนี้เขาขาวๆเรียบๆแต่เราอยากได้ลายทางเงี้ยค่ะเขาต้องแบบ
เราก็ต้องรู้คุณสมบัติของยีนแต่ละชนิดก่อนว่าเวลามันให้ลูกเนี้ยมันจะทำให้ลูกมีลักษณะแบบไหน
จ้ะ อ๋อต้องลึกถึงยีนเลยเหรอจ๊ะแล้วเราอ่ะอย่างนี้ตัวเขานี่พ่อแม่เขาจะเป็นลายยังไงคะ
ใช่ครับ พ่อแม่เขาไม่ใช่ลายทางทั้งคู่ครับแต่ว่าพอมันมารวมตัวกันแล้วมันทำให้เกิดลายทางได้
เอ้า อ๋ออะไรอย่างนี้แบบพี่สวนศึกษายังไงว่าเอ้ยเจ้าตัวนี้ถึงจะมาผสมหรือว่าต้องผสมกี่รุ่นถึงจะได้แบบนี้ค่ะ
เพิ่งเริ่มเลี้ยงก็ต้องศึกษาจากเว็บของเมืองนอก
ค่ะ
แต่พอเราเลี้ยงไปสักพักหนึ่งเราก็รู้ว่าต้องใช้ยีนไหนเข้ากับยีนไหนถึงจะได้ลูกงูแบบไหน
อืม อ๋อ ประมาณกี่ปีแล้วที่พี่ฉวนแบบว่าเปิดฟาร์มมาทั้งหมดแล้ว
สิบสามปีแล้วครับ
สิบสามปีคุณผู้ชมทั้งหมดสิบสามปีเขามีความเชี่ยวชาญมากอันนี้คือลายแบบว่าแบบนี้นะอ่ะมีลายแปลกๆเพาะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แปลกๆ
จ้ะ
เป็นลายด่างแล้วกัน
อุ้ยอันนี้สวยจ้ะอู้คือเขาจะมีลายเฉพาะตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้แล้วก็นี่อันนี้คือแบบเหมือนเราตั้งใจไหมหรือว่าเขาออกมาของเขาเป็นแบบนี้เองพี่ชวน
คือเราตั้งใจให้เป็นลายด่างครับ แต่ว่ามันจะด่างตรงไหนบ้างเงี้ยเราไม่เราไม่สามารถกำหนดได้
จ้ะ กำหนดจุดไม่ได้ เออแล้วอันนี้เหมือนไฝคนเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้
งูลายด่างมันก็อาจจะมีไฝขึ้นมาได้บ้างครับ
อ๋อ
เป็นเรื่องปกติ
ค่ะอย่างนี้ราคาขายพี่สวนอันนี้เป็นถึงหลักแสนไหมคะถ้าแบบนี้
ถ้าตัวนี้ก็เป็นหลักแสนครับเพราะว่ามันมีหลายยีน
โอ้
มันไม่มันไม่ได้แค่เป็นลายด่างปกติครับ แต่ว่ามันมียีนอื่นอยู่ด้วย
จ้ะ
ทำให้สีสันตรงที่เขาเป็นลายด่างเนี่ยมันสว่างขึ้นมาอีก
ค่ะ โอ้ยน้องน่ารักอ่ะอายุเท่าไหร่คะพี่สวนถ้าตัวแบบนี้
เกือบสิบปีแล้วครับตัวนี้
โอ้
มันโตได้ไม่เยอะครับ มันเป็นงูหลามขนาดเล็กในโลก
ตัวเขาก็จะขนาดนี้เนาะ
ใช่ครับ
พื้นที่คนที่เลี้ยงก็จะไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะมาก
ใช่ครับ
อ่านี่อุ้ยสีเขาสวยมากเลยตัวนี้ตัวนี้เป็นระดับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ไหมคะหรือว่า
เป็นแม่พันธุ์ได้ครับ
อ๋อ
ตัวเมียเป็นแม่พันธุ์ได้ มีวิธีเช็คเพศอยู่ครับ ตัวผู้ตัวเมียมันดูที่ช่องเปิดร่วมใต้หางเนี่ยครับ
ช่องช่องเปิดร่วมแต่โอ้โหเหมือนเขาไม่ค่อยให้ความร่วมมือเนาะอ๋อดูตรงนี้
ใช่ครับ
คุณผู้ชมค่ะเราเห็นเจ้างูนะคะที่มันมีหลายขนาดแล้วคุณผู้ชมเราอยากเห็นว่ากว่าที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาจะมาจับคู่กันเขามีวิธีการเลือกไงเดี๋ยวให้พี่ชนพาไปเลือกดูค่ะตัวนี้
ยกยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างอ่ะพี่ชนบอกว่ายกตัวอย่าง
อย่างเช่นงูลายด่างเนี่ย หรือมันเรียกว่า piebald เนี่ย
ค่ะ
สมมติเป็นตัวผู้
ค่ะ
แล้วก็ lavender albino ตัวนี้เป็นตัวเมีย
ค่ะ อืม
เราสามารถเอามาผสมกันได้
ค่ะ
ผสมกันลูกก็จะออกมาได้จุดเด่นของทั้งสองตัว
ค่ะ
ก็จะมีลายด่าง
ค่ะ
เหมือนตัวพ่อแต่ก็จะได้สีสันของตัวแม่มา
ค่ะ อ๋อสีเขาจะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชม
ใช่ครับ จากจากที่เป็นด่างสีน้ำตาลดำเข้มๆก็จะเป็นสีออกโทนสีเหลืองแทน
ค่ะ เออก็สวยไปอีกแบบนึงเนาะ
ใช่ครับ ก็คือได้สีของแม่ไล่ลายของพ่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ
เป็นเป็นตัวอย่างเฉยนะครับ คอกหนึ่งประมาณแปดตัวครับโดยเฉลี่ย
งู แล้วลูกเขาเหมือนกันไหมพี่ชวนหมายถึงว่าในข้อเดียวกัน
เราสามารถทำให้เหมือนกันทั้งหมดก็ได้ หรือว่าให้มันแตกต่างกันก็ได้ขึ้นอยู่กับเราจับคู่พ่อแม่พันธุ์ครับ
โอ้โหมีความซับซ้อนทางพันธุกรรมไปอีกคุณผู้ชมและสวยด้วยนะอย่างอย่างงูพวกนี้ค่ะพี่ชวนเสน่ห์ในตัวมันกับคนที่ชอบสะสมพวกสัตว์พวกนี้แต่ละคนเจ้าของเขาจะมีสักกี่ตัว
เอาจริงๆเลยนะครับ มันก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ของเจ้าของ
อ๋อแล้วแต่อืมอืมอย่างตัวพี่ฉวนเองแบบเพาะด้วย
<laughs> ว่าเขาอยากจะมีกี่ตัว ใช่ครับ
สะสมด้วยไหม
ก็ต้องสะสมด้วยอยู่แล้วครับเพราะว่าเราก็เก็บเอาไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ในฟาร์มต่อไปในอนาคต
อืม อืม มีคำแนะนำสำหรับเด็กๆหรือผู้เริ่มต้นที่อยากจะหัดเลี้ยงงูไหมคะ
ครับ แนะนำก็คือว่าให้คุยกับที่บ้านก่อนแล้วกันครับ
อืม
ว่าเขาอนุญาตหรือเปล่าคือจริงๆมันไม่ใช่สัตว์ที่อันตรายหรอกครับ
ค่ะ
ผู้ใหญ่อาจจะมีความเชื่ออยู่
ค่ะ
ว่างูมันอันตรายอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยอยากให้คุยกับที่บ้านให้เรียบร้อยก่อนว่างูที่จะเอามาเลี้ยงเนี่ยมันไม่อันตรายนะอะไรเงี้ยครับก็ดูแลเขาดีๆเพราะว่าเขาเป็นสัตว์อายุยืนก็คือว่าวันแรกเรารักเขาแบบไหนเลี้ยงไปอีกสักห้าปีสิบปีก็ยังอยากให้รักเขาเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ โอ้ จ้ะ อ่าทีนี้อยากให้พี่สวนฝากถึงใครที่อยากจะแวะมาที่ฟาร์มมาดูติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ติดต่อเรามาได้ทาง Facebook
ค่ะ
The Balltender ครับ
ค่ะ
ไลน์ at The Balltender
ค่ะ
ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะบอลเทนเดอร์ ดอท คอม
ค่ะ
หรือโทรศัพท์มาก็ได้ครับ
ค่ะที่เบอร์ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สาม แปด สอง สี่ ครับ
ค่ะใครที่ชอบสัตว์แปลกนะคะวันนี้ได้มาเห็นแล้วว่ากว่าจะได้มาเป็นงูสักตัวหนึ่งแบบนี้นะคะเขาก็มีวิธีการในการที่จะผสมดูถึงยีนแล้วก็ลวดลายด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ฉวนนะคะ
ครับยินดีครับ ขอบคุณครับ
ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลุยทุกที่เลยจ้า